Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms.
สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับเบลอีกแล้วนะคะในช่อง Bellie Belle ค่ะ วันนี้นะคะเบลจะมาแต่งหน้าลุครับปริญญาค่ะ หลังจากที่เบลนะคะห่างหายจากการแต่งหน้ามานานมากๆเลยนะคะ <laughs> ก็วันนี้มาแต่งให้ดูแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ทุกคนทุกมหาลัยเนี่ยก็คือ กลับมารับปริญญาแล้วนะคะ แต่ก็ดีใจกับบัณฑิตทุกคนที่จบการศึกษาไม่ว่าจะเป็นปริญญาเอก ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาตรีนะคะ ทำไมไล่จากบนมาข้างล่าง อ่ะโอเค วันนี้นะคะลุคการแต่งหน้าก็จะประมาณนี้นะ แต่งไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วนะคะ ว่าลุคนี้แต่งยังไงก็ไปชมเลยค่ะ ก็มาหน้าสดกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเบลมีปัญหาสิวรอยสิว ซึ่งสิวอะมันหายไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังทิ้งรอยไว้อยู่ตรงคางตรงจมูกตรงเนี้ย ตรงหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆนะ อืม ก็เลยจะมาลง cushion นะคะ เป็นเอ่อ JUNGSAEMMOOL Masterclass Radiant Cushion นะคะ เป็นสี Y สี่ SAND นะคะ ก็คืออันเนี้ยเพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ จะมาลองดูว่ามันแบบดีไหม คือดูรีวิวมา มันดีมากๆนะคะ แบบ หน้าคือมีความแบบชุ่มชื่น แต่ว่าปกปิดดีมากๆนะคะ อันนี้คือไม่เคยใช้เลยนะคะ จะมาลองใช้ที่นี่ที่แรกนะ เออ ก็คือนี่นะ ใหม่จริง ใหม่จริงเดี๋ยวไม่เชื่อ นี่ยังไม่ได้เปิดเลย ไม่ได้ลองไม่ได้อะไรเลย กดปุ๊บ แบบนี้ แล้วตรงเนี้ยเขาก็จะให้วอร์มได้ ทุกคนมันไม่ต้องตบอะ คือมันปาดอย่างนี้ได้เลยอะ ความปกปิดอาจจะแบบถ้าเกิดคนที่ เป็นสิวเยอะๆหรือแบบอะไรเงี้ยคืออาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์ในการกลบนะ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่แบบเออไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผิวมากนะคะ ไม่ได้มีรอยสิวเยอะนะ ก็คือใช้ตัวนี้อย่างเดียวได้เลย พวกใต้ตาก็แบบ คือมันก็กลบมิดอยู่ดูสองฝั่ง ฝั่งเนี้ยคือทาแล้วทาแบบปาดด้วยนะ ไม่ได้ตบอะไรเลยนะ ก็คือ หายไปเลยอะ แล้วผิวสวยมาก คือเหมือนผิวจริงอะ เหมือนผิวแบบเป็นงานผิวที่แบบเป็นผิวอะทุกคน ดีทุกคน ไม่ได้ช้อปปิ้งเครื่องสำอางนานมาก แล้วนี่ก็คือเป็น cushion ในรอบประมาณ <laughs> หลายปีมาก เพราะว่าไม่ได้ใช้เลย ตั้งแต่ โทรศัพท์เข้า อันนี้ก็คือลง cushion ทั้งหน้าแล้วนะคะ ทุกคนผิวสวยมาก อันนี้คือบวกฟิลเตอร์ใน กล้องด้วยนะ แต่ตัวจริงก็คือไม่ค่อยต่างนะคะ คือมันเนียนมากผิวคือเหมือนแบบ เหมือนผิวจริงแบบจริงๆเลยอะคือฟองน้ำเขาอะ เป็นตรงเป็นมุมสามเหลี่ยมแหลมๆอะคือแบบ คือสามารถเข้าซอกซอนได้ตรงแบบตรงนี้ตรงขอบเออตรงตรงหัวตาเออตรงหัวตาตรงแบบขอบจมูกตรงเนี้ยคือแบบแป๊บเดียวคือ คือเร็วมากทุกคนแบบเกลี่ยๆปาดๆคือกริบ มันเลิศนะคะ เพื่อความที่แก้มจะติดทนนะคะ ก็จะใช้ลิปของ L'Oreal นะคะ สีเบอร์ สองสองสาม นะคะ เป็นสีที่แบบ ฮอตฮิตมากนะทุกคน ก็แตะไปที่แก้มเลยจ้ะ shading จมูกก่อนนะคะ เป็น shading แบบครีมของ Giffarine นะ
Like a camel through the needle, everyday people are just a thousand versions of who they were. So love me like we're equal, 'cause if there is no sequel, I'd rather live in peaceful understanding that we believed our every single word.
แล้วก็มาลงแป้งกันนะคะ อันนี้เป็นแป้งของ ของเอ่อลอล่านะคะ ของลอล่าแต่ว่าเอามาใส่กระปุกทรีนะคะ เพราะว่าชอบชอบกระปุกนางแบบว่าตลับเออตลับ <laughs> ชอบตลับเพราะว่าเป็นแบบเนี้ยเป็นตาข่ายแล้วมันกดลงไปได้เลยอะชอบ ก็เลยแบบ เอา แป้งของลอล่ามาใส่ในกระปุกนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นงานคิ้วนะทุกคน คือรับปริญญาก็คือต้องมีความแบบติดโทนของคิ้วเพราะว่า ถ้างงเหงื่อมันไหลอ่ะ ก็ไม่ได้แต่ว่าความคิ้วก็ต้องมีความแบบธรรมชาติไม่เป็นปลิง เราจะเน้นที่หางก่อนนะคะ แล้วค่อยไล่ไปตรงหัวคิ้วนะ ปัดปัดคิ้วตรงหัวให้มันฟุ้งๆ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการลงสีตานะคะ คือเบลใช้ของ holika holika นะคะ everyday is my birthday ซึ่งอันนี้ก็คือซื้อมานานแล้วทุกคนไม่รู้ว่ามันหมดอายุหรือยังนะ อืม แต่ก็เป็นสี palette ตาที่แบบสวยมากนะคะ แล้วก็คือดูดิ คือแทบไม่ได้ใช้อ่ะ ทาสีนี้นะคะ อ่อนๆเนี่ย ลงไป ที่เปลือกตาคือทุกคนใช้สีอะไรก็ได้นะ สีอ่อนๆ ทาเป็นเบสลงไปก่อน แล้วสีต่อไปนะคะก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลนะทุกคนเพราะว่าสีแบบตาสีน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเข้าได้กับทุกลุค สีน้ำตาลที่จะใช้นะคะก็จะเป็นอันนี้เป็นที่เขียนคิ้วนะของน้องฉัตรนะคะ Browit จะใช้สีอ่อนๆนะคะสีตรงนี้สีอ่อน
Pictures of what is
คัดเบ้านิดนึง
But if you turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours.
ประมาณนี้ จริงๆแค่นี้คือแบบเสร็จได้แล้ว คือพอแล้ว แต่ว่าเราไม่พอนะคะ ก็จะขอลงสีเข้มนะของน้องฉัตรเมื่อกี้นี้ Browit สีเข้มตรงนี้ มาลงตรงขอบตานิดนึง
Life is just a symbol for the pain that you can get through.
ตรงขอบตาบริเวณหางตานะคะ นิดเดียว แล้วก็ขอบตาล่าง
'Cause if there is no secret,
ก็จะได้ตาประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะลงสีทองเป็น glitter นิดนึงนะ เป็นของ Sephora นะคะ อันนี้สีคือแน่นมาก แล้วเนื้อคือนุ่มๆเลยทุกคน แบบเป็นรอยเลยอะ เออเออเนื้อจะนุ่มๆหน่อย สีประมาณนี้ ใช้นิ้วนะคะ ใช้นิ้วเลย ใครสะดวกใช้นิ้วก็ใช้ ใครสะดวกใช้แปรงก็ใช้นะ
these blocks down.
ตาก็จะดูมีมิติขึ้นนิดนึงนะคะ ลงใต้ตาข้างล่างด้วยนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวไฮไลท์นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็คือได้มาใหม่ อันไหนได้มาใหม่ก็จะบอกนะ คือของอันนี้เลยเป็นของ Etude นะคะ Glittery Snow คือชอบแพ็กเกจมากก็สวยทุกคนดูดิ มีความไฮโซพกไปในกระเป๋าก็คือเลิศมาก อันนี้มันก็จะเป็นไฮไลท์แล้วก็ blush นะคะ สีน่ารักมากทุกคน มันเป็นสีชมพูอ่อนๆอันนี้ แล้วก็เป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ตัวนี้ก็คือไม่ได้แบบ คิดคิดว่านะ คือสีมันไม่ได้ดูเป็นไฮไลท์แบบไฮไลท์อย่างเงี้ยทุกคน ไม่รู้ว่าทาตรงหัวตาเนี่ย ตัวนี้มันจะสว่างแค่ไหนนะ เดี๋ยวลองดูก่อน
Miles, we could build them up until the sky.
เออ เฮ้ยนางก็ได้อยู่นะ มันก็ดูเป็น glitter แบบเบาๆ ไม่กระโตกกระตาก ก็ส่วนของตาข้างนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแต่งข้าง เดี๋ยวไปแต่งอีกข้างนึงก่อนนะ เมื่อกี้นะคะ เบลก็ไปเขียนขอบตามานะคะ เป็นของ Cosluxe นะคะ เบลใช้เป็นของ Cosluxe อันนี้ดินสอเขียนขอบตา มันก็จะทำให้เราตาโตขึ้นแล้วก็ไม่ลอยนะคะ ต่อไปนะคะเบลก็จะกรีดอายไลเนอร์นะคะ เบลใช้ของ โฟร์ ยู ทู นะคะ
You tell me that it's simple, but I
จะกรีดให้หางออกมานิดเดียวค่ะ ไม่ต้องเฉี่ยวมาก
don't. But if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours, oh, but you fill me up.
มาสคาร่าที่เบลใช้นะคะ อันนี้คือแบบกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากทุกคน เป็นของ จุ๊บ เออ อ่านว่าจุ๊บ เนี่ยทุกคนจุ๊บ แบบซื้อมาประมาณ สิบเก้าบาททุกคนจากวัตสัน ถูกมากแล้วคือขนตามันเรียงเส้น อันนี้คือแอบปัดไปแล้ว คือมันเรียงเส้นสวยมาก แต่ว่าใช้แรกๆครั้งแรกมันจะแบบมาสคาร่าจะออกมาเยอะนิดนึงต้องปาดออกนะทุกคน คือมันดีแล้วมันหอมล้างออกง่าย คือถ้าเลอะมันเช็ดออกง่ายมาก ถ้าปัดไม่ดีจะเป็นก้อนอย่างเงี้ย เออ แอบปัดยากอยู่ วิธีแก้ก็คือ อย่ากระพริบตานะทุกคนมันจะเลอะเลย วิธีแก้ก็คือเอาหวีแบบนี้ <laughs> เฮ้ยดูดิตาจะร้องไห้ เอาหวีอย่างนี้มาหวีแบบขนตา แค่นี้ก็ไม่เป็นก้อนแล้ว อย่างที่บอกมันแห้งช้า เราอยากกระพริบตานะทุกคนไม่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 น้ำตาจะไหลอ่ะ มันถูก แต่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นทุกคน มันก็คือใช้ได้อยู่แต่ว่าชอบนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะติดขนตาปลอมนะทุกคน เราจะติดแบบ ข้างในเนี้ย คือไม่ได้ติดข้างบนนะ แต่ติดข้างล่างอ่ะ อันนี้คือได้เทคมาจากช่างแต่งหน้านะคะ อ่ะ ติดแล้วแต่มองไม่เห็นเลย ขนตาอันเนี้ยคือธรรมชาติมาก เป็นธรรมชาติ แต่ถ้าเราติดทั้งตาแล้วอ่ะ มันก็จะดูเป็นความแบบขนตาเยอะขึ้น แต่ไม่ได้แบบโป๊ะว่าเอ้ยติดขนตาหรือเปล่า เหมาะสำหรับมหาลัยที่แบบไม่ให้ติดขนตานะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเบลจะไปติดทั้งตาก่อนนะ คือขนตาเบลจะเป็นช่อๆเล็กๆนะคะ แบบแบบนี้ ตัดไว้เป็นช่อๆเล็กๆเห็นไหม เห็นหรือเปล่า เอออะเนี่ยเป็นช่อๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าใครแบบขี้เกียจตัดนะ มันก็จะมีขนตาแบบเป็นช่อๆเล็กๆอยู่แล้วที่เหมือนแบบเอาไว้ติดขนตาต่อขนตา เออซื้ออันนั้นมาติดก็ได้นะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่มีหาซื้อไม่ทันก็ ทำแบบเบลก็ได้นะ เอาขนตามาแล้วก็ตัดเป็นช่อๆเล็กๆนะคะ แล้วก็มาติดนะ เดี๋ยวไปติดให้ครบแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ก็ไปติดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดใต้นี้นะทุกคนก็คือไม่หลุดแน่นอน เพราะว่ามันเป็นช่อๆเล็กๆอะทุกคน มันก็เลยมีความติดทนติดแน่นนะคะ แล้วก็ติดด้านในก็คือไม่เคืองตาเลยนะ มันจะไม่จิ้มหัวตาไม่แบบใดๆทั้งสิ้นเหมือนไม่ได้ติด เออมันคล้ายๆอารมณ์แบบต่อขนตาปลอมอะทุกคน ถ้าใครชอบหนากว่านี้นะคะ ก็สามารถใช้เบอร์ใหญ่กว่านี้ ยาวกว่านี้หนากว่านี้ได้นะทุกคน จริงๆมันก็ซ้อนๆกันได้อีก แต่ประมาณนี้เบลว่าโอเคแล้วสำหรับเบลนะคะ ชอบแบบธรรมชาติประมาณนี้ ขนตาล่างเบลก็คือไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวเบลจะมาสร้างขนตาล่างด้วยอายไลเนอร์กันนะคะ คือเนี่ยเห็นไหมขนตาล่างคือปัดแล้วนะ แต่มันได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่ามันไม่มีขนตาล่างเลย เป็นขนตาล่างแบบอ่อนๆนะ กำลังปลูกอยู่โดยการใช้วัสลีน ถ้าเกิดมันขึ้นมานะทุกคนก็คือ Amazing มาก แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึง
Can get through. Like a camel through the needle. Everyday people are just a thousand versions of who they were. So love me like
ประมาณนี้ ก็จะดูมีขนตาล่างนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะเบลก็จะปัดแก้มด้วยตัวนี้นะคะ สีชมพูอ่อนแบบน่ารักน่ารัก ปัดไปที่หน้าแก้มเลย สีเขาก็จะละมุนมากทุกคน คือในกระจกตัวจริงคือสวยมากแบบมันน่ารักอะทุกคน สีน่ารักมาก สีแก้มตัวจริงคือสวยมากอะสวยแบบสวยมาก มันปัดง่ายมากทุกคน ไม่มีทางที่จะแบบเป็นแก้มลิง เป็นแบบแต่งหน้าเป็นตูดลิงแน่นอน คือปัดยังไงก็ไม่เข้มอะคือไม่ใช่แบบ อ่อนไปเลย คือมันเป็นสีแต่ยังไงก็คือไม่เข้มจนน่าเกลียดทุกคนปัดเลยมือใหม่ปัดได้ คือมันดีมากคุณ แล้วเราก็จะมาลงไฮไลท์กันนะคะ ไฮไลท์ก็เป็นของตัวเดิมค่ะ เป็นตัว ไฮไลท์ของ Etude เหมือนกันนะคะ ไฮไลท์ตรงโหนกแก้ม จมูกนิดนึง เป็นไฮไลท์แบบธรรมชาติทุกคน ต่อไปนะคะเราก็จะเป็น contour กับ shading นะคะ เบลก็ใช้ของ Etude เหมือนเดิมนะคะ Etude contour อันนี้ คือแพ็กเกจเขาดีทุกคน มันเป็นแบบ แม่เหล็กอะ เนี่ยมันเป็นแม่เหล็กคือ ปกติถ้าเกิดไม่เป็นแม่เหล็กนะคะ เป็นแบบตัวแบบล็อกตรงนี้เนาะ เวลาใช้ไปนานๆมันอาจจะมีการแบบว่าพังหรือแตกได้นะ แต่อันเนี้ยคือเป็นแม่เหล็กดีมาก Contour นี้ก็คือดีมากทุกคนสีแบบใช้ง่าย ไม่เข้มปัดยังไงก็คือไม่แบบ เข้มอะทุกคนมันคือบิวขึ้นได้เรื่อยๆ คือมันดีตรงที่แบบสำหรับมือใหม่อะใช้ได้คือ แตะเข้าไปปุ๊บทาแบบแตะเยอะๆนะคะ แล้วก็ทาไปแรงๆอะไรเงี้ย ก็คือไม่เป็นปืดแล้วก็ไม่เข้มเกิน เพราะถ้าเข้มเกินเนี่ยมันแก้ยาก แต่ถ้าเกิดมันอ่อนนะก็คือสามารถบิวขึ้นไปเรื่อยๆให้มันเข้มได้ มันก็คือเป็นข้อดีนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการทาปากค่ะ เบลใช้ของ L'Oreal นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรไม่แน่ใจ เป็นสีเบอร์สองสองสามนะคะ คือไปวัตสันอะไม่มีเลยสีนี้คือหมดเลย คือเบลสั่งในออนไลน์นะคะ เป็นวัตสันใน Shopee นะ อืม ก็รอหลายวันอยู่ สวยแล้วอะ แล้วเราก็จะใช้แป้งเกลี่ยๆนะคะ ให้มันฟุ้งๆขึ้นมานะ แล้วก็ใช้รุ่นเดิมนะคะ เป็นสีเบอร์สองสองสองนะคะ สีนี้ก็ ฮิตเหมือนกัน แล้วก็หมดด้วยในวัตสันนะคะ ต้องซื้อออนไลน์นะ จะเป็นสีแดงแบบตุ่นๆ
Thousand versions of who they were. So love me like we're equal. 'Cause if there is no sequel, I'd rather live in peaceful understanding that we believed our every single.
ทุกคนคะก็เสร็จแล้วนะคะลุครับปริญญาของเราวันนี้นะคะ ก็คือตอนแรกอะตั้งใจจะทำผมที่แบบมีความ รอนเบาๆมัดผมแบบสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้แสงมันจะหมดแล้วก็เลยได้ทรงนี้นะคะ เป็นทรงใหม่ดาวิกาซึ่งง่ายมากๆทุกคน ผมอะมันไม่ใช่แค่ทัดนะทุกคนมันคิดเอ่อทุกคนอาจจะคิดว่ามันแค่ทัดหูลงไปแบบนี้แต่มันไม่ใช่นะคะ คือเราจะแบ่งผมตรงนี้สองฝั่งให้เท่ากันเนาะแล้วก็มัดผมรวบไปข้างหลังค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังว่ามันเป็นแบบนี้ เห็นไหมทุกคน เราจะมัดผมไว้ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้ผมเราอะ ไม่หลุดตรงนี้ไม่หลุดถ้าเกิดเราแค่ทัดหูใช่ไหมคะผมมันก็จะหลุดแต่แบบเนี้ยมันก็คือทำยังไงก็ไม่หลุดค่ะ เป็นไงบ้างคะลุครับปริญญาของเบลหลังจากที่ห่างหายการแต่งหน้าไปนานนะคะก็เหมือนเริ่มใหม่เลยนะทุกคนก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเบลจะพัฒนาการแต่งหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย